เก๊กฮวยอยู่เจริญกรุง พาได้
ตลาดน้อยครับ
เล่นนะตลาดน้อย หอม ลองแล้วนะ ไอ้หมดเลยเหรอ
ผักขา อร่อยครับเท่าไหร่ครับสองแก้ว ครับสแกนนะครับ
ลองไหม อร่อยอ่ะ ไม่หมดเลย
ดีมาก
มีอย่างนี้ด้วยนะทุกคน
ข้างบนจะเป็น
มันเป็นแบบ
แล้วก็
สมมุติว่าถ้าเราแบบ
เดี๋ยว
เอียเอียเอียเอาค่ะ
เรียกแซ
เอียแซ
เป็นชื่อของเราเป็นแบรนด์เราเรียกแซ
อ๋อ นี่คือ เจเจเจ
<laughs>
เจเจ้าของร้านนะคะ
ขอบคุณค่ะเป็นลูกสาว
เป็นลูกสาว generation เท่าไหร่ล่ะคะ
น่าจะ45
อุ้ยเขามีแบบแช่แบบ
แข็งเลยสำหรับ
เป็นน้ำแข็งเลยด้วยนะ
สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าสั่งแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เอาซื้อ
เอาไปให้ป้ากับแม่ด้วย
เอาซื้อเลย
นี่
ให้ป้ากับแม่
ขอบคุณค่ะ เก็บได้นานนะคะตัวบน
อ๋อ
น้ำหนักไม่เป็นไรความหวานจะน้อยกว่าที่น้องกินอันนี้อีกนะ
อ๋อ คือเรากำจัดไปสองถ้วยกับอีกกลับบ้านอีกสามอัน
<laughs> เอาเป็นน้ำแข็งไหม
เจริญกรุงที่เท่าไหร่คะ
22
เจริญกรุง22
จะเอาน้ำแข็งประกบไปให้ดีกว่า
อ๋อค่ะ
จะได้ดู
ขอบคุณค่ะสแกนหน่อย
เราสแกนแล้วเมื่อกี้
เออเอาเหรอ
ค่ะ 100เดียวค่ะ
อ๋อยังไม่รวมอัน
ใช่
ใช
นี้
ใช่
่ค่ะ เอาหลอดไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยต้องลองถึงจะรู้อร่อย
เรียบร้อยนี่
อันนี้คือร้อยร้อยหนึ่ง
<laughs> 101
100 บาท
ดูนะ
ได้ของกลับบ้านด้วยนะคะวันนี้
ครับ
แล้วก็รีวิวให้เจด้วย ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เจ๊บอกไปสักที